มาครับมาครับ FC และพี่น้องทุกท่านฮะ ส่งงานกันแล้ว 50 ใบเทานะครับ ชุดนี้มีอะไรบ้างมาติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ เริ่มที่แผงหลัง 88 นะครับนี่ฮะ 88 88 44 44 นะครับแผงหลังทั้งหมด 8 ดอกนะครับ 8 ดอก ขับด้วย Power Amp กาเทียตัวนี้นะฮะ 460 คุมแผงหลังทั้งหมดเลยนะครับ KX นะครับสำรองไฟ 1 ล้านไมโครฮะ YK ตัวใหญ่ 88 โมทำหน้าที่ขับ sub 12 นิ้ว แม่เหล็ก 2 ก้อน ในตู้ฟาดนะครับ มาติดตามดูรายละเอียดฮะ 8 นิ้ว 8 นิ้ว เราใช้เป็น 8 นิ้ว mid bass phase plug โครงหล่อนะฮะ tweeter เป็น tweeter โมจากค่าย YSK ครับผม คมชัดนะครับ ทุกมิติเสียงเลยนะฮะ ไฟยังคงเป็นไฟ step เหมือนกันทั้งชุดเลยนะฮะ ทั้งแผงประตูและแผงหลังนะครับ ไฟในตู้ฟาดเป็น RGB บวกกระบะแอมเช่นกันนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวจะเปิดเสียงให้ช่ำๆหน่อยนะฮะ BM 7 band นะครับ เครื่องเล่นเดิมนะฮะ มาชมมาชมฮะ Power Amp ตัวนี้นะฮะทำหน้าที่ขับแผงประตูฝั่งนี้ 8 ดอกเช่นกันครับ 88 66 44 44 นะครับ แผงประตูเต็มนะฮะ เต็มไม่พอนะฮะ เลือกใช้ผลิตภัณฑ์เป็นตัวท็อป mid bass phase plug เป็นโครงหล่อทั้งหมดเลยนะครับ รวมถึง tweeter เป็น tweeter โมนะฮะ 425 ครับ ให้เสียงคมชัดสะอาดสะอ้านนะครับ คมชัดจริงๆฮะ เดี๋ยวจะให้ช่างปิดประตูนะครับ ฝั่งโน้นให้ดูฮะ ว่าปิดประตูแล้วออกมาสวยงามขนาดไหนนะฮะ นี่ครับนี่ครับ ไฟ step มันเป็นอย่างนี้ฮะ อยากหล่ออยากสวยอยากเท่นะครับ เปิดโชว์ไม่อายใคร ไฟ step ช่วยได้เลยนะครับ นะแนะนำนะ เพิ่มแค่ 1,000 บาทได้ไฟ step นะครับ แผงหลัง